สวัสดีครับครับก็ผมชื่อชานนท์นะครับเป็นผู้จัดการฟาร์ม ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้สยามยนต์ฟาร์มนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่มันนะครับแปลงมันของสยามยนต์นะครับก็แปลงมันของเราเนี่ยเราจะปลูกเป็นระบบมันร่องกว้างนะครับเพื่อวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้สามารถนำเครื่องจักรนะครับเข้าไปจัดการในแปลงมันของเราได้นะครับซึ่งจากปัญหาเดิมเนี่ยเกษตรกรเราเจอก็คือเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับการ ฉีดฮอร์โมนให้ปุ๋ยต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เราต้องใช้เป็นแรงงานคนนะครับก็เลยทางสยามยนต์ฟาร์มเราเนี่ยเราเลยออกแบบแปลงมาให้เป็นรูปแบบของแปลงมันร่องกว้างนะครับซึ่งตอนนี้แปลงมันของเราเนี่ยมีระยะห่างนี่นะครับระยะห่างระหว่าง ต้นทั้งสองข้างเนี่ยเขาเรียกว่าระยะห่างระหว่างร่องอยู่ที่1.50 เมตรถึง1.60 เมตร ซึ่งนะครับถ้าเกษตรกรทำทั่วไปเนี่ยอยู่ที่1เมตรถึง1.20 เมตรนะครับก็พื้นที่1ไร่เนี่ยในระยะแปลงความยาวไปถึงท้ายแปลงเนี่ย100 เมตร ก็ถ้าเป็นร่องแคบที่1.20 เมตรเซนเนี่ยจะได้จำนวนร่องอยู่ที่13ร่องแต่พอเราปรับมาเป็นร่องกว้างแล้วเนี่ยเราจะได้จำนวนร่องอยู่ที่10ร่องนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเป็นร่องแคบเนี่ยประชากร ต้นนะครับต่อแปลงเนี่ยมันจะได้มากกว่าเพราะว่าเราปลูกเนี่ยก็คือระยะระหว่างหลุมเนี่ยอยู่ที่60เซนนะครับถ้าเป็นร่องแคบที่1.20 เมตรเนี่ยก็จะได้ประชากรต้นอยู่ที่ 2,100 ต้นแต่ถ้าเป็นร่องกว้างพอเราปรับมาเป็นร่องกว้างแล้วประชากรต้นจะเหลือแค่ 1,660 ต้นนะครับก็คือประชากรหายไปเนาะแต่ว่า ข้อดีของการทำร่องกว้างนะครับก็คือเมื่อร่องเขากว้างเนี่ยทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยนะครับมันตัวเนี้ยมันจะรับแสงแดดได้เต็มที่เนี่ยทำให้ มีโอกาสที่มันของเรานะครับจะ ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น นะครับถ้าเราคำนวณง่ายๆเลยสมมุติเราปลูก ที่เป็นร่องกว้างนะครับจะได้ประชากรต้น 1,660 ต้นเราคิดแค่ให้ได้ต้นหนึ่งเนี่ย5กิโล เรา5กิโลคูณ 1,660 ต้นเท่ากับเราจะได้น้ำหนักนะครับต่อไร่เนี่ยอยู่ที่ 8,300 กิโล ถ้าชาวบ้านเรียกกันก็คือ 8,300 8 ตัน 3ต่อไร่นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นรูปแบบของการทำมันร่องกว้างของสยามยนต์นะครับ